คู่มือการใช้งานแอป MTSGoldX PC ขั้นตอนการถอนเงิน Withdraw Money 1. กดปุ่มเมนูฝากถอนเงินเพื่อทำการถอนเงินออกจากระบบ 2. กดปุ่มถอนเงิน 3. ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนออกจากระบบ กดเลือกบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงิน และกดปุ่มดำเนินการต่อ 4. ตรวจสอบหน้าสรุปรายการถอนให้เรียบร้อย ให้กดปุ่มยืนยันรับรหัส OTP 5. ยืนยันข้อมูลด้วยรหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยัน 6. ระบบแสดงหน้าทำรายการสำเร็จและกดตกลง